คุณผู้ชมกำลังมองหาร้านเฟอร์นิเจอร์ สินค้าคุณภาพดี ราคาสบายกระเป๋าในเมืองโคราชกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ตามพวกเรา Big Map Review มาเลยครับ มีสินค้าเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกมากมาย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร แถมมีบริการขนส่งฟรีกันถึงบ้านอีกด้วย เชิญทุกท่านพบกับเอกลักษณ์ ลิฟวิ่งโฮม โคราช ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเสิร์ฟสิริ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ เปิดให้บริการทุกวันครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ที่ สอง และวันที่ สี่ ของเดือน เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ภายในร้านประกอบไปด้วยเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์มากมาย ทั้งใช้ในบ้านและสำนักงาน มาเลือกซื้อได้เลยครับ ไม่ต้องรอรุ้น เจ้าของร้านก็ใจดีครับ ราคาสามารถคุยต่อรองกันได้ สินค้าก็มีอาทิเช่น ตู้เซฟหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ เลซี่บอย เก้าอี้นำเข้าจากอเมริกา ที่นอนปาเทคงานไทย และชุดเครื่องนอนหลากหลายแบรนด์ งานไม้จริง In the Room Tree Furniture โต๊ะรับแขก ชุดเครื่องครัว โต๊ะทานข้าว เครื่องใช้ออฟฟิศสำนักงาน เฟอร์นิเจอร์ทั้งภายในและภายนอก งานรับออกแบบและตกแต่งภายในที่นี่ก็รับนะครับ เครื่องทองเหลืองแท้ก็มีให้บริการกันอีกด้วย ไม่มีรถมารับของ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกังวล ที่นี่เขามีบริการขนส่งฟรีพร้อมติดตั้งถึงบ้าน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง เจ็ด แปด เจ็ด หก ศูนย์ ถึง สอง หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ เอกลักษณ์ ลิฟวิ่งโฮม โคราช ชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Big Map Review.